สวัสดีครับ FC คนฮักหวยพารวยนะครับผม แล้วก็ทักทายแอดมินแต่ละช่องด้วยนะครับ สำหรับหวยลาววันศุกร์นะครับหวยลาววันศุกร์วันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันนะครับ งวดที่ผ่านมา หวยลาว โอ้ผมลงสูตรให้ดู แล้วมันเข้าทั้งสองสูตรนะครับ ผมไปจับ18 48ให้นะครับ ก็เข้าไปที่38นะก็คือเลขที่ผมบอกว่า เป็นตัวแปรสำคัญที่จะมาแทนนะครับมันก็มาที่หลัก10จริงๆครับเลข3งวดที่แล้วนะถ้าใครจับ เลขในตารางหรือจับเลขจากสูตรที่ผมลงให้นะก็คงจะปังนะ2ตัว วิ่งรูดวันนั้นก็ให้วิ่ง7กับ8 8ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ โอเคครับสำหรับ งวดนี้ เดี๋ยวมาดู นะผมลงสูตรเก่าให้ดูก็แล้วกันนะเผื่อใครตัดสินใจ ว่าจะเล่นตัวไหนบางครั้งผมแอดก็จับให้ พลาดนะครับ ถึงจะจับให้พลาดแต่ผมก็บอกไว้อยู่ว่า ระวังไอ้ตัวนี้จะมานะแต่ผมไม่ได้จับให้ถ้าผมจับให้ก็ เข้าอ่ะ นะผมเป็นเน้น4มากไปหน่อยครับ งวดนี้เดี๋ยวผมลงสูตรเก่าให้ดูก็แล้วกันนะครับ สูตรเก่าก็คือตัวนี้นะ ขอเลื่อนนิดนึงนะครับ โอ เคนะ เวลางวดที่เราออกแล้วนะ72 98 38 8บน8ล่าง9เดี๋ยวตรงนี้ก็แล้วกันโอ้รู้สึกว่าจะมองไม่เห็น9 8 3 8โอเคครับ9838ใช่ไหม สูตรนี้ผมลงให้งวดที่แล้วนะ ก็เข้าทั้งสองสูตร มาบน เต็มเต็มนะ ถ้าใครจับเบิ้ล8ก็คง8แล้วจะจับ3มาเข้าอีกตัวหนึ่งโอ้โห3ตัวเลยนะ อันนี้ก็ หลักพันบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยแล้วก็บวก4คงที่นะ ได้ สำหรับใครที่อยากรู้สูตร หวยลาวว่าคิดยังไง ก็เอามาให้ดูแล้วนะครับผมทำเพื่อ FC ครับ9 2 18 8 2 16 6บวก4ได้ อะไรได้0กับ1ครับงวดนี้อ้าวตรงใจกันหรือเปล่าครับ หลักร้อย8บวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วย8อีกทีหนึ่ง8 3 20 8 2 8 3 24บวกด้วย4ก็ได้อะไร8กับ9ครับงวดนี้โอ้เลขสวยครับ8กับ9มาอีกแล้วครับ8กับ9 2สูตรนี้ดูซิว่ามันจะมาทั้ง2สูตรอีกไหม งวดที่ผ่านมาก็มาที่ตำแหน่งตัวนี้เลข3ผมก็ไปจับให้กับเลข4แบบชอบมากโอ้โหดันมาเลข3ที่มัน ก็แต่ก็ให้ระวังไว้ก็มาจริงนะครับ นะงวดนี้ผมก็ลงให้อีกนะ เผื่อใครจะจับแบบว่าที่ ผมไม่ได้ลงให้นะ ก็นี่ประมาณนี้0 1กับ8กับ9นะสำหรับงวดนี้ ถ้าใครจะจับวิ่งอ่ะก็เลือกเอาครับเลือกตัวเด่นอ่ะ0 หรือ1หรือ8กับ9ก็ได้นะถ้าใครชอบแบบไหนนะ แต่ที่ผมให้ก็คือ สูตรเมื่อกี้ใช่ไหมวันนี้ผมให้วิ่งรูดไปที่8นะครับผม8 9เน้น8นะ วิ่งรูดวิ่ง8รูด9ก็ได้วิ่งรูดทั้ง8ทั้ง9เลยถ้าใครชอบ2ตัวนี้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลข8นะ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเลข8เน้นเลข8ให้นะ เลขในตาราง ก็จับมาเลยครับ8 9 0 1เดี๋ยวไม่รู้จะมีเลขเพิ่มเติมอีกไหมงวดที่แล้วผมก็ให้นะจะ6ตัวนะงวดนี้ ลงไปก่อน4ตัวนะเลขในตารางลองจับดูนะ ชุด2ตัว ผมดูแล้วมันเลขตัวอื่นนี่ ไม่น่า ถ้าจะมีสอดแทรกก็คือเลข2 3 4เลข2 3 4นะถ้าใครจะมาจับ กับตัววิ่งรูด8กับ9ของผมนะก็คือ2 3 4แต่นี้ผมลงให้เพื่อนๆได้ดูนี่ก็สูตรนี้ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองเอาไป ถ้ามีตัวเด่นที่แบบว่าไม่ตรงใจอย่างที่ผมลงให้ก็สามารถไปจับกับตัวอื่นได้นะ ลองไปเทียบกับคนอื่นดูว่ามันตรงมันใช่ไหมอ้าวสำหรับชุด2ตัวผมให้ไปที่ ตัวนี้ผมคิดว่านะ0กับ1อาจจะมาที่หลัก10นะ หลัก10นะงวดที่แล้วเลข8อยู่ที่หลักหน่วยไหมหลักหน่วยก็น่าจะเหมือนเดิม ผมให้8081แล้วก็ อะไรอีก90 91 80 81 90 91ถ้าเบิ้ล88จะมาอีก <laughs> นะจับ89ไปอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ งวดที่แล้ว89มาแล้วใช่ไหม อาจจะไม่มาแล้วมั้ง คิดว่าไม่น่าจะเบิ้ลนะ โอเคนะ ก็ น่าจะอยู่ประมาณนี้80 81 90 91แล้ว ผมชอบตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ คือบางทีเลขพี่น้องชุดนี้อาจจะมาอีกอ่ะ รอบที่แล้ว89ใช่ไหม มันอาจจะมาตัวเนี้ย0110เนี่ย เห็นมาบ่อยมากเลยครับผม ให้ระวัง01ไปด้วยนะ01ชุด3ตัวผมลองจับให้ดูนะไม่รู้ตรงใจกันหรือเปล่าครับ ชุด3ตัวผมให้ไปที่108 918แล้วก็808นะ0กับ1ผมชอบว่าน่าจะอยู่ที่หลัก10อ่ะผมวางไว้ที่หลัก10นะถ้ามาแบบนี้นะ108 918แล้วก็808ก็คือเลขหามมาเหมือนเดิมงวดที่แล้วก็คือ อย่างงวดที่ออก70ก็มา70อีกไม่แน่นะ ถ้าแบบว่าฝั่งนี้ออกอะไร4808นี่โอ้โหสวยเลย808ชุด3ตัว ก็ที่ผมจับให้ก็อยู่ประมาณนี้นะ ถ้า0กับ 1ไม่มาผมคิดว่า ให้เอา2 3 4มาแทนนะ น่าจะเป็น2 3 4อ่ะ แต่สูตรของผมมา0กับ1นี่8กับ9แล้วก็0กับ1มันเด่นมาเลยนะ มันเด่นมาเลยถ้าผมจับถ้าชุดนี้ไม่มา เป็น10หน่วยด้วยกันมันอาจจะถ้ามันแยกก็จะเป็น2 3 4นะ ตัวอื่นถ้าใครจะจับไปเล่นนะผมให้ตัวนี้ไปครับ เนี่ย2 3 4นะไม่ เลข คือผมไม่ได้จับมาให้หมดนะ2 3 4มาจับกับ8กับ9 0กับ1นะ นี่ ชุดนี้ที่ผมชอบที่สุดนะผมชอบไอ้ตัวนี้ ผมชอบ ชุด80ชอบ80ผมคิดว่ามันสวยแล้วก็80กับ81เนี่ย80กับ81อ่ะ ถ้า8ยังมาอีกนะก็คือชุดระวังก็คือ90กับ91 90กับ91แล้วก็01แต่2ชุดที่ผมเน้นก็ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนี่ย ก็คือนี้80กับ81เลขที่สวยก็อาจจะเป็น108นะเลขอาจจะต่ำประมาณนี้108วาง01ไว้ที่หลัก10เหมือนเดิม ชุด เลข8ก็ วางไว้ที่หลักหน่วยก็แล้วกันโอเคนะครับแนวทางก็มีประมาณนี้ สูตรถ้าใครสนใจก็นี่ครับแคปไว้แคปหน้าจอแล้วก็ นำไป ดูไปลองพิจารณาดูว่ามันเข้าอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับผมก็โอเคนะ แนวทางวันนี้ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคน สวัสดีครับผม